อาจารย์จะได้ แบบที่สรุปเป็นไดอะแกรม แค่นี้ค่ะ นะคะ ใช่ป่ะคะ คราวนี้ถ้าอาจารย์ไปสับสนว่า ความรู้ นะ ก่อนทำ กับระหว่างทำหรือหลังทำมันคือเรื่องของความรู้อย่างเดียวกันนั่นแหละ นะ มันก็ ไม่ได้ใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสิเพราะปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะ คิดก่อนทำ วางแผนก่อนทำ และ แก้ปัญหาระหว่างทำกิจกรรม และเมื่อแก้ปัญหาแล้วเนี่ยมันจึงได้ความรู้ ในเรื่องของ ทักษะกระบวนการในการทำงานก็จะเป็นความรู้ระหว่างทำ นะแล้วก็ ความรู้หลังทำเนี่ยนะ คือการถอดบทเรียน แล้วในที่สุดแล้วเนี่ยจะได้ข้อสรุป เพราะฉะนั้นการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ให้งานการสำเร็จเนี่ยนะจะเน้นช่วงไหนคะอาจารย์คะ ก่อนทำ ถูกต้อง อ่ะให้ดาวกดไลค์นะใช่ไหมคะแล้วก็ จะต้องถามว่ามีการเตรียมการวางแผน ให้ งานเนี่ยสำเร็จอย่างไรก็คือยังก่อนทำอยู่ใช่ไหม แต่จะเอามาใช้ในระหว่างทำเมื่อ อะไรคะอาจารย์ เมื่อเกิดปัญหาใช่ไหมแล้วหาวิธีแก้ปัญหาเพื่อให้งานสำเร็จถูกไหมคะ และไอ้กระบวนการที่จะแก้ปัญหาเพื่อให้งานสำเร็จต้องใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาทำอะไรคะ มาพิจารณา ใช่ไหมคะ ว่ามันต้องมีสักเรื่องที่มัน ไม่ครบแน่เลยมันถึงเกิดปัญหาเนี่ยนะเรามองไม่รอบนะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพอได้ สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้มันจึงเป็นความรู้ระหว่างทำ นะคะและความรู้หลังทำเนี่ยก็คือประสบการณ์ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้า ท่านเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยท่านถามเรื่องของการที่เด็กมีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เนี่ยท่านมอง นึกภาพนี้ในใจ ท่านจะตั้งคำถามถูก แล้วก็ใช้ตารางของอาจารย์ดุสิตนะเป็นหลักนะคะ พอไหวไหมอาจารย์คะพอไหวไหมคะ คุณศศินีนิ้วหน้าแล้ว <laughs> นะคะเอาละค่ะเราคงจะ ใช้เวลาเพียงเท่านี้นะคะท่านคงเหนื่อยล้ามามากแล้วคำถามต่างๆที่ท่านตั้งเอาไว้ไม่ผิดนะคะแต่ว่าใช้ศัพท์ ปรับให้มันถูกต้องแล้วก็รู้ว่าตัวเองจะตรวจสอบเด็กในขั้นตอนไหนสิ่งที่จะทำให้อาจารย์แม่นยำขึ้นก็คืออย่างเช่น10คำถามและกลับไปดูคำถามที่ตั้งกับตัวเองแล้วปรับภาษาเท่านั้นเองนะคะโมเดลเรื่องของการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เนี่ยก็สรุปเอาไว้ให้เห็นเนี่ยว่าขั้นตอนกระบวนการมันมีอยู่แค่นี้เองเพราะตัวกิจกรรมเป็นตรงกลาง นะคะ ค่ะก็ อาจารย์กันพิมาท่านมีเวลาสุดท้ายแล้วท่านจะสรุปอะไรไหมคะ หมดแล้วเนาะ
นะคะ จากที่ทำมาในการที่นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในโรงเรียนแล้วเราจะเห็นคุณภาพของนักเรียนน่ะ มันพัฒนาขึ้นเลย แล้วเราก็คิดว่าในความสุขของการเป็นครูของเราเนี่ย หัวใจของเรามาอยู่ที่ความสำเร็จของลูกศิษย์แต่ความสำเร็จของลูกศิษย์นะเราอยากได้ทั้งคนดีและก็คนเก่ง นะคะเพราะนั้นเวลาที่เราเห็นความสำเร็จของลูกศิษย์เนี่ยมันเป็นความสุขของการเป็นครูแล้วก็ค้นพบว่าวิธีการที่เราจะเห็นความสุขตรงนี้ของเราเราเกิดความสุขตรงนี้ได้นะก็คือการ ที่เรานำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาพัฒนาคุณภาพของนักเรียนของเรา นะคะนั้นก็อยากจะบอกท่านอาจารย์ว่าที่ท่านอาจารย์ได้ไปวันนี้แล้วถ้าท่านอาจารย์ได้นำไปใช้ทำให้งานสำเร็จ แล้วท่านก็ได้สร้างเด็กด้วยเพราะต่อไปเด็กเขาโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะรู้จักการคิดแล้วก็รู้จักการเหมือนวางแผนของตัวเองอยู่ตลอดเวลาก่อนนำไปใช้แล้วเขาก็จะเป็นคนที่ มีคุณภาพ ของประเทศในวันข้างหน้านะคะพอเราแก่ๆเป็นปุ๋ยไปแล้วเด็กรุ่นใหม่ก็จะได้ดีได้ดูแลประเทศชาติต่อนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกพวกเราว่าถ้าใช้แล้วเราคิดว่าไม่ผิดหวังนะคะ
ที่ เราจะได้มาอบรมกันเพราะใช้เวลามากแล้วนะคะ งั้นในนามของมูลนิธิสยามกัมมาจลเนี่ยนั้นต้อง พูดกับท่านเลยนะคะว่าท่านเป็นนักเรียนที่ดีมากนะคะท่านเก่งมากนะคะอยากจะให้ท่านเนี่ยตบมือให้ตัวเองเพราะท่านเป็นคนที่เก่งจริงๆนะคะขอตบมือให้นะคะ แล้วก็อยากเห็นท่านเอาสิ่งเหล่านี้ที่ท่านเรียนรู้เนี่ยไปใช้ในสร้างความสำเร็จในชีวิตอย่างที่อาจารย์ กันพิมาว่าแล้วก็ สุดท้ายก็คือจะเกิด ผลกับเด็กของท่านนะคะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นั้นอยากจะเรียนว่า เราโดย ท่านทั้งหลายและมูลนิธิสยามกัมมาจลด้วยนะคะได้ รับความเรียกว่าอะไรความเมตตาจากท่านอาจารย์กันทิมานะคะท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนจุฬาภรณ์ซึ่งไม่มีเวลาว่างเลยนะคะแต่มาอยู่กับเรา3 วันนั้นอยากจะขอให้ทุกท่านปรบมือให้อาจารย์ด้วยค่ะ นะคะเป็นการขอบคุณท่านอาจารย์นะคะและคณะท่านอาจารย์ดุสิตก็ไม่อยู่กับเราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันคิดว่า จากตอนเช้าที่ฉันพูดกับทุกท่านในวันแรกว่าเรามาด้วยใจนะคะแล้วเราก็กลับไปด้วยกำลังใจจากทุกท่านแล้วเรามีนัดหมายกันต่อไปนะคะว่า เวทีที่สอง เราจะมาเจอกันแน่นอนนะคะ วันที่เท่าไหร่คุณเอ๋17-18 มกราคม เราจะเอา ผลงานของท่านมาดูกันนะคะมีเสียงเรียกร้องจากท่านผู้อำนวยการ นะคะว่าขอให้เรามาเจอกันใหม่เอาผลงานมาดูกันมาดูว่าท่านผู้อำนวยการเอาไปใช้ในงานบริหารอย่างไร คุณครูเอาไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนแล้วก็จัดการเรื่องงานวิจัยอย่างไรและผลออกมาเป็น ผลงานของเด็กอย่างไรจะได้ เพิ่มขึ้นสักกี่ขั้นตอนกระบวนการไม่เป็นไรนะคะเรามาดูกันนะคะมาชื่นชมผลงานของกันและกันนะคะ วันที่ 17-18 มกราคมเจอกันในเวทีหน้าที่สตูล ใช่ไหมคะที่สตูล ไม่มีใครรับเลย นะคะที่สตูลนะคะและ เพื่อไม่ให้ท่านหงอยเหงาจนเกินไปนะคะ มีการบ้านจดไว้นะคะ ขอให้ทุกท่านทั้งผอ.และคุณครูได้เขียนเรื่องเล่าความสำเร็จว่าท่านได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปใช้กับการบริหารโรงเรียนของท่านอย่างไร ท่าน ในบทบาทของผอ.นะ งานใครงานมันนะผอ.ก็อย่าเบียดบัง ลูกน้องนะส่วนคุณครูท่านก็เขียนว่าท่านได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ทั้งในชีวิตแล้วก็ทั้งในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ให้เด็กอย่างไร นะคะผอ.ก็เช่นกันนะไปใช้ในชีวิตแล้วก็ไปใช้ในการบริหารโรงเรียนอย่างไรส่วนครูก็ไปใช้ในชีวิตและใช้ในการจัดการเรียนรู้ของเด็กอย่างไร แต่ของคุณครูเนี่ยอยากเห็นต่อด้วยว่าแล้วผลที่เห็นกับเด็กเนี่ยเห็นบ้างไหม เห็นอย่างไร นะคะ ท่านส่งเรื่องเล่ามาที่มูลนิธิสยามกัมมาจล นะคะ แล้วก็เราจะอ่านนะคะ วิทยากร กระบวนการทุกท่านที่มาคอนทริบิวต์ให้ท่านใน3วันนี้เนี่ยจะช่วยกันอ่านและจะเลือกเรื่องที่ ดีที่น่าสนใจที่เล่าเรื่องเนี่ยเห็นภาพนะว่าได้ใช้เนี่ยอย่างไรเป็นตัวอย่างนะคะที่จะเผยแพร่ต่อเนี่ยนะคะเรื่องไหนที่เราเลือกมาติดดาว นะคะ จะมีรางวัล จากคุณศศินี นะคะคุณศศินีจะให้รางวัลจะส่งรางวัลไปถึงที่เลยในตอนที่เราจะเจอกัน เดือนมกรานะคะแล้วจะประกาศเกียรติคุณด้วยว่าเรื่องเล่าของใครเนี่ยนะ ได้ขึ้นชั้นขึ้นอันดับนะคะในวันนั้นแหละนะคะที่เจอกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยส่งการบ้านด้วยส่งยังไงคะคุณศศินี อีเมล
หลังนะคะ
ขึ้นเอาไว้ให้แล้วฮะ
ค่ะ S คุณสุจินดาเนี่ยเป็นคนที่ดูแลในเรื่องประกวดเรื่องเล่าของเรานะคะแล้วก็ทำหนังสือ หลายๆเล่มนะคะก็ นี่แหละค่ะก็จะช่วยเราดูในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
นะคะ เห็นแล้วนะส่งมาที่ sujinda@scbf.or.th นะคะใครส่งมาเนี่ยแล้วเราก็จะตรวจงานแล้วเราก็จะมี feedback กลับไปแล้วก็มีรางวัลให้ด้วยนะคะ เราเปิดโอกาสให้ท่านใช้เราอย่างเต็มที่โปรดใช้งานเราหน่อย นะคะแล้วเรียนขอประกาศนะคะว่าการจัดเวิร์กช็อป3วันในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็น material ต่างๆนะคะแล้วก็วิดีโอที่ถ่ายเอาไว้ นะการถอดบทเรียนกระบวนการต่างๆเนี่ยเราจะขึ้นเว็บไซต์นะคะเว็บไซต์ ท่านจดอีกที
SCB ค่ะ
เนี่ยค่ะมูลนิธิสยามกัมมาจลเข้า Google มูลนิธิสยามกัมมาจลหรือ scbfoundation.com ท่านก็จะเจอหน้านี้กดมันเข้าไปเลย ท่านเข้าไปแล้วเนี่ยจะ เจอหน้านี้นะคะแล้วก็โครงการของท่านอยู่ในแถบที่2ใช่ไหมคุณรัตนา ที่รักโครงการนี้จะเข้าในแถบที่2ใช่ไหมคะ นะคะแถบที่1เนี่ยคือโครงการที่เขาเข้ามาก่อนหน้านั้นเป็นโครงการที่อาจารย์กันพิมาอยู่เนี่ยนะคะถ้าอาจารย์ เข้าไปที่โครงการ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ โอ้ช้าจัง ไม่ทันใจ วัยรุ่นเลย มันมีปัญหาเรื่อง Wi-Fi นิดหน่อยนะคะถ้าเข้าไปหน้านี้ในหน้าของโครงการเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงท่านจะได้ความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมากมายเลยนะคะ จะเข้ามาเอ๊ะทำไมหน้านี้มันเปลี่ยนแล้วเนี่ยเข้ามาที่กิจกรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงท่านเห็นไหมคะ อันนี้เนี่ย นะเป็นโครงการที่มูลนิธิขับเคลื่อนอยู่นะคะแล้วก็ ด้านระดับโรงเรียนถ้าอาจารย์เข้าไประดับโรงเรียนเนี่ยท่านเข้าไปคีย์คำว่าจุฬาภรณ์เนี่ยนะ ท่านจะเจอโรงเรียนจุฬาภรณ์ของอาจารย์กันพิมาเนี่ยว่าเขามีความรู้อะไรเข้าไปดูแอบแซวอาจารย์กันพิมาบ้างก็ได้แล้วเดี๋ยวอาจารย์กันพิมาจะตอบนะคะส่วนถ้าท่านอยากจะแซวดิฉันท่านก็เข้าไป ช่องแรกเลยช่องแรกอันนี้เนี่ย ตอนนี้เขาทำเรื่องอะไรอยู่เนี่ย ประชุมปฏิบัติการผู้ประสานงานภูมิภาค อ๋ออันนี้ ภูมิภาคไหนคุณศศินี อ๋อที่มหาวิทยาลัยจัดมหาวิทยาลัยจัดหรือเราจัด อ๋อเราจัดให้มหาวิทยาลัยนั่นก็งงๆดูทั้งหมดแล้วกันนะ ถ้าท่านเข้าไปตรงนี้นะท่านจะเห็นเลยว่าเราทำงานเยอะเลยมีหลายเรื่องหลายราวแล้วในแต่ละเรื่องเนี่ยแต่ละโครงการแต่ละกิจกรรมเนี่ยมีองค์ความรู้เรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอยู่มากทีเดียวท่านเข้าไปดูได้โดยเฉพาะที่อยากจะนำเสนอคือ ตรงเนี้ย การประชุมเชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของผู้บริหารนะในการจัดการศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ท่านเข้าไปในนี้ ท่านก็จะเห็นโรงเรียนศูนย์27 ศูนย์เขามาเจอกันแล้วเขาจะมาถอดบทเรียนกันนะคะ ถ้าท่านอยากจะรู้ว่าโรงเรียนจุฬาภรณ์เนี่ยเขามีองค์ความรู้อะไรเนี่ยเราถอดบทเรียนมาหมดแล้วผอ.เขาก็ถอดของเขาครูจุฬาภรณ์ก็ถอดของครูจุฬาภรณ์แกนขับเคลื่อนก็ถอดของแกนขับเคลื่อนไปแล้วอยากจะรู้ว่าเขามีองค์ความรู้อย่างไรเพื่อที่จะเอามาใช้ในโรงเรียนของเราเนี่ย ท่าน ตามเข้าไปดูได้เลยนะคะในหน้านี้นะคะ ยกตัวอย่าง ขอยกตัวอย่าง อาจารย์กันพิมา อยู่ไหนผอ.กันพิมา นี่ กันพิมาเชื่อมชิดเห็นไหมคะมีวิดีโออยู่ตั้ง3คลิปวิดีโอท่านแชร์อะไรในเวทีเนี่ยอยากจะรู้เข้าไปดูเลยนะคะแต่ดิฉันจะกดไอ้ PDF ให้ท่านดูว่าถอดบทเรียนอาจารย์กันพิมาเรื่องอะไรนะเจ้าตัวได้เห็นหรือยัง ได้ดูแล้วนะคะ นะเดี๋ยวท่านเข้าไปแล้วเนี่ยท่านจะได้เห็นเลยนี่เห็นไหมสาวงาม นะคะ ท่านก็จะเล่าไปหมดเลยแล้วอยากจะรู้เรื่องแนวคิดเรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นยังไงท่านพูดชัดเจนเลยเป็นหลักคิด พูดทีไหนก็จะเป็นแบบนี้เพราะมันเป็นเรื่องอย่างนี้จริงๆนะคะ ถอดบทเรียนมายาวเลยนะคะใครอยากจะได้ความรู้ลึกๆจากประสบการณ์การทำงาน ของท่านนะคะเข้าไปดูได้และลูกน้องท่านเนี่ยมีหลายคนทีเดียวที่ถอดบทเรียนในนี้แล้วไม่ใช่ท่านอาจารย์กันพิมาอย่างเดียวของอาจารย์ดุสิตนะคะก็ถอดบทเรียนเอาไว้นะคะของ27ศูนย์27ผอ.และ อีกเป็นหลายสิบ อาจารย์นะคะที่ทำงานขับเคลื่อนอยู่ในนี้เพราะ องค์ความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่ไปใช้จริง พวกที่ขับรถเป็นเนี่ยเขามาบอกเทคนิคในการขับรถของเขาเนี่ยอย่างไรท่านขับกลับเข้าไปดูเถอะนะคะส่วน ที่จริงๆแล้วที่จะบอกว่า ของท่าน โครงการนี้ของท่านเมื่อกี้นั้นบอกแล้วว่าเป็นโครงการที่ เป็นโครงการน้อง เราเพิ่งเริ่มกับโรงเรียนที่ไม่ได้สมัครเข้ามาใน โครงการเศรษฐกิจพอเพียงในเฟสแรกเนี่ยแต่ว่าเราเห็นว่าเรามาต่อยอดของท่านได้เราก็เลยเปิดขึ้นมาอีกโครงการหนึ่ง เป็นโครงการชื่อว่าโครงการพัฒนาการเรียนรู้เยาวชนผ่านสถานศึกษานะคะโดยการใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้เนี่ยพอท่านเข้าไปแล้วเนี่ยนะ เข้าไปในช่องนี้แล้วเนี่ยกลับไปภายใน1อาทิตย์ เราจะเอา material ต่างๆเนี่ยนะในห้องเนี้ย ขึ้นทั้งหมดแล้วท่านตามไปละอัปโหลดได้เอาไปใช้ได้กลับไปดูว่าเอ๊ะเราถอดอะไรของเราเนี่ยนะงงไปงงมาก็กลับไปดูได้นะคะว่า คราวที่แล้วเมื่อวันแรกอาจารย์ดุสิตว่ายังไงเนี่ยลืมแล้วอาจารย์กันพิมาว่ายังไงลืมแล้วกลับไปดูได้ย้อนทวนได้แล้วท่านผู้อำนวยการคะท่านบอกว่าท่านจะเอากลับไปขยายทั้งโรงเรียน เอาพวกนี้เนี่ยกลับไปใช้ได้ตัวจริงเสียงจริงยังไม่ไปก็เอาเงาของเขาไปได้นะคะโอเคนะคะงั้นก็มีเรื่องที่จะ มาเสนอท่านแค่นี้แล้วก็หวังว่าเราจะเจอกันอีกก่อนที่เราจะเจอกันเดือนมกราขอส่งการบ้านก่อนนะคะภายในวันที่ 20 ตุลาคมนะคะใครส่งช้ากว่าวันที่ 20 ตุลาคมไม่มีรางวัลแล้วนะคะเพราะอ่านไม่ทันค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์คะขอบคุณจริงๆ